สังเกตเบิ่งบ่ล่ะพ่อใหญ่ สังเกตเบิ่งบ่ ไปบิณฑบาตในบ้านดิอาตมาบ่เบิ่งยังเบิ่งมาแต่คนนี่ล่ะ มันเฮ็ดจังไดแน่แต่ละมือ เดี๋ยวนี่ เครื่องซีดีก็ราคาถูกถูก มีเบิดคู่เฮือน ว่าแต่ย่างเข้าบ้านบ่สั่น ไปบักสวยหนึ่งเด้ บักหกโมงกว่าเด้ ว่าแต่ย่างเข้าบ้านมันเปิดเพลงแข่งกันพึ่ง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  ย่างไปอีกจักหน่อยปิ้งจิงปิ้งจิงปิ้งจิง ย่างไปอีกเฮือนหลังหนึ่งพูนโทรหาแน่เด้ อย่างไปอีกเฮือนหนึ่งผุน กินข้าวแล้วยัง โอ้มันหลบถามว่าใส่บาตรหรือยังมันหลบว่า ย่างไปอีกจักน้อยบาทนี่ เออไผว่ากูขี้เหล่าก็ช่างก็ช่างเพิ่นว่าบาทนี่เอาบ่คือคักแต่รอบบาทนี่ ย่างไปอีกบาทนี่ฮ้อนทั้งผุนปั๊บ เอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา ปัตตะโท คนคู่มือมันคือโหดปานนั่นแหละพ่อใหญ่แต่กี้แต่ก่อนมันคือบอกว่าเอาผัวไปเผาจังเถื่อ มันมีแต่ว่าอย่าเอาผัวกูเด้อมีแต่ว่าจังซั่น เดี๋ยวนี้จังได๋มันว่าเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผา บางทีมันโพดไปได้ได้คนนั่น ย่างไปอีกบาทนี่จุดสุดพุ่นยังบ่ได้ใส่บาทเด้ ย่างไปจุดสุดเฮือนตั้งพุ่นกอดน้องแน่นๆลูกป้าป้า พ่อใหญ่ มันคือโพดแท้ กอดซื่อๆก็บ่ได้กอดแน่นๆอีก อืม ย่างไปอีกบาทดิเบิ่งเสียงอีสานอยู่พุ่นว่าจังไดล่ะอีโยง มึงอย่ามาว่ากูได้อยู่พุ่น โง่ไปพุ่นจนที่สุดบ้านเบิ่งหนังบัดนี้ยิงมาเลย เร็วเร็วเร็ววิ่ง มันเลยบ่มีเงินใดใส่บาท <laughs> ซุ่มหัวดำนอนบ่ลุก มีสามเท่าสี่เท่าละมาถาลาดใส่บาท ยำหมากจะจะอยู่ข้าแต่ตำหมากก็มีผู้ลังคนเฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วพระเฮ้ยกูลืมถากกูแน่ซีดหมากใส่ปากคลักคลัก หลวงพ่อทานเด้อขออโหสิพดว่า เพื่อกะคุกเข่าใส่บาทโลดดึงกองเข่าออกจากก้น บัดสิใส่บาทพลงไม่ใหญ่นั่น มือหีดปากขัว ปะโจกเข่าใส่บาทโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อแดงช้ำลืม โจกเข่าออกทิมแดงนะปับ โจกเข่าอีกโอ้ยหลวงพ่อมันคือติดมือแห้งแท้นอ เสร็จก้นปัดลงบาดดิน โอ้ยเธอสิได้กินนอพระนอ โจกเข่าใส่บาตรอีกก็ติดอีกโอ้ยหลวงพ่อขออภัยเด้อไปเลย เสยหัวติละขวกขาโค พระเลยได้สันเข่าก็ขี่หัวบาด มันบ่ติดมือที่เราขี่หัว โอ้ยสามจังหวะจังได้ฉัน ปัตตะโท นัวพอดีแล้วใหญ่เอ่ยบ่ต้องใส่น้ำปลายากเลย สามเท่าสี่เท่ามาเด้อหลวงพ่อมาเลยใส่บาตร แล้วเว้าคู่มือหลายบักหน่อยๆบักดึงหัวก็เว้าเป็นได้สี่ปีมันลูกแต่เด็กมันก็มาเล่นขี้ดินทรายอยู่เฮ้ยมาเล่นตัวนี้เฮ้ยนั่นเล่นตัวนี้เฮ้ยโคตรขี้ดินทรายตบปะแปะแปะแปะอยู่ ซุ่มไม่ใหญ่เฮ้ยหลวงพ่อมาแล้วใส่บาตรมันฟังหลายมือหลายจนเป็นอาทิตย์มันจำได้ มันก็เว้าแม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร แม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร มันก็ตบขี้ดินมันแม่หลวงพ่อมาแล้วใส่บาตร แม่มันนอนจะหายแล้วเปิดมุ้งออกมาบักกอกหีดหัว ปักผากมึงกูบ้านในหนึ่งเขามึงหงตายที่กระโดดกระที จะไม่ยานเรามาตีเขาเลยไม่รู้ไห้ซ้ำเลยได้ไห้ย้อนหลวงพ่อ โอ้ยบ้านอันนี้ก็คือกันนั่นละนี่ เลี้ยวเบิ่งนี่แม่นเบิด สอนลูกกันจังไดคู่มือนี่จะเป็นจังซี่ เฮ้อ ขน้อยก็ให้มันอยู่ ให้มันบ่ได้แม่มันก็ห้องใส่ ปลุกในไปหยังลูกจะสิมาปลุกลูกข่อยเด้ จะใส่ข่อยแต่หน่อยมากกับพ่อแห้งแล้วทุกกับแต่ข่อยกับพ่อแห้งเราจะสิมาใส่ลูกข่อยอีกเด้ นอนซะลูกให้ขนตามันยาว สมน้ำหนาบ่บาด สมน้ำหนาบ่บาด แต่ละมือมันถามบ่แม่หุงข้าวแล้วบ่หนูหุงเด้อมันว่าบ่ สมนาบ่บาด นั่นแหละรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตียังทันสมัยอยู่เลย แต่ว่าคนบ่ยอมเหตุ จังว่าเด็กหน่อยคู่มือเลยเว้ายากบาดนี่ หู้บ่บาดนี่ เด็กหน่อยแต่ละคนละคนที่มันไปโรงเรียนมัธยมนั่นจะไปนั่งซ่อมเบิ่งเด้อ เขานิมนต์อาตมาไปเทศ ไปเทศโรงเรียนคู่ขัน ไปอบรมนักเรียนมสามนั่งแปะหมู่เพิ่นหาหกคนมิสทีนมาแล้วค่ะเพิ่นว่า เอาลิปสติกมาทาปาก เพิ่นทาแป้งเห็นผู้บ่าวห้องใส่เฮ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวกูได้บักตั้มนั่นเฮ้ยเพิ่นว่า บักผู้บ่าวแล่นตาเหลือกเลยบักอันนั้น เบิ่งติ เดี๋ยวนี้ไม่ยิ่งกับเก่งพะโลจะได้จึงหัวจักไหลบักเถิก <laughs> ไม่ใหญ่ โอ้ยอาตมาก็บ่เคยเห็นเดี๋ยวนี้มันเป็นเด้เดี๋ยวนี้เพราะว่าหยังศีลห้ามันบ่ครบ นั่งอยู่นี่เอาคันครบจะคนซะเหล่า เฒ่ามากระท่ายกก็จะครบบ่ครบบุดี <laughs> มอีหลีเด้ ไปเทศบ้านซวย ศีลห้าบ่ครบ เท่าที่ครบบ่ได้มัคคทายกพนังหนาอ้อยขนาดครบเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่เสือโอ้ยหลวงพ่อขน้อยแข็งแห้งได้เรื่องศาสนานี่ แม่นบ่แม่นหลวงพ่อเสื้อขน้อยเลยพูดว่า โอ้ยบ่หันเสือดอกเสื้อเลยหลวงพ่อพูดว่า เจ้าอยู่กับไผขน้อยอยู่กับหลานเมียเจ้าไปไสตายแล้ว มื้อเช้าจะเฮ็ดหยังกินต้มปลา ไผเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดเอง ใส่ว่าเจ้าบ่ฆ่าสัตว์ หลวงพ่อ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าปานาติปาตาเวรมณี ขน้อยบ่ผิด เพราะว่าขน้อยฆ่าป้าห่วยบ่ผิด พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าปาห้วยติปาตาเว <laughs> เว้าจังซี่ก็เว้าเป็นเว้ย เนาะ ห้ามฆ่าสัตว์พวกใดฆ่าสัตว์ดูๆเกิดชาติหลังมากก็ขี่โรคขี่พยาธิ เป็นผู้มักให้ท่านกะสร้างเกิดมาชาติหลังก็เป็นเศรษฐีแต่ว่าขี่โรครักษาบ่เศร้า บาปเป็นบาปบุญเป็นบุญ นี่คอตัวนี้แหละไทบ้านเถียงดีดี ไปบ้านเขมรตะบุญคือกัน นิมนต์หลวงพ่อมาเทศจะได้จะขางัวใส่หนา บ่ขาจะได้กินบ่ห้องใส่ ก็กินน้ำกันตัวพระคู่ก็กินน้ำกันตัวผมว่า บ้า แต่พอแต่แม่ก็เฮ็ดมาแนวนี้ก็บ่เห็นไผว่าจังไดพระคู่บ้านขน้อยก็เห็นแต่ว่าซกเล็กมาเลยผมว่า <laughs> หลวงพ่อมาแต่ไสคือมาเว้าคือแท้ผมว่า มาแต่บ้านสวนกล้วยเฮ้ยบ้านพี่ปอบผมว่า บ้านเจ้ากับพี่ปอบคือกัน เห็นบ่ล่ะเวลาเมียเครียดให้ผัวก็แล่นตั้มผัวนั่นแหละปอบ ผัวเตะเมียนั่นปอบผัวปอบเนี่ยหัน ยี่สิบไปหาว่าเขาปอบ เฮ้ยพระครูบ้านเขาน้อยบอกว่าบ่เป็นหยังหรอกขาไปเลยเอาหัวบังสกุลกระเท่า ปัตตโทมันคือเว้าง่ายแท้ พระพุทธเจ้าองค์ใดสอนเอาหัวมาบังสกุลกระเซ้า คือเว้าง่ายแท้พ่อใหญ่ว่าสั่นเจ้าก็ตัดหูใส่แกงพระขี้เหล็กมาให้อาตมากินที่เรา สิบังสกุลให้หูเจ้าเบิ่ง เอาบ่ เว้านั่นนี่ก็เว้าเป็นบ่อยเว้าเป็นตัวของเป็นคนบ่เป็นใบ เว้าง่ายๆเลยบาดนี้เอา มีคนหนึ่งยางผ่านเจ้า บักกอกใส่หัว ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมบังสกุลให้ ที่ย่อมบ่ละบาดนี่โอ้มึงเก่งหัวกูบอกมาเถอะ <laughs> เบาง่ายพะโลดเหรอ นี่แหล้ว ฟังไว้เด้อพวกไม่ใหญ่เด้อ นี่นี่เท่านี่หักขากบหักขาเขียดเก่งเก่งดีซุ่มมือนี่ นี่ อยู่ในท้องนั่นปลาซาบักใหญ่นึงนั่นเวลาเหตุสังฆทานอีก อุทิศให้แน่เจ้ากรรมนายเวรนั่นว่าแน่ บ่ว่าจักเถื่อ ว่าแต่ให้ใส่บาตรเขาก็ใส่ตัวเด้อผู้ขาใส่บาตรมันนี่ถึกเบอร์ในเด้อ ให้ร่ำให้รวยในเด้อพูดว่า มีแต่สิร่ำสิรวยสิเอาอยู่ซั่นบ่สิเอาจักโต มันคืออยากได้แท้ นาจังซั่นบ่นาถึกเบอร์นั่น นาเป็นหนี้ธกสตัวนั้น <laughs> คนนา